สวัสดีครับ ผมทนายครับกอบกิจถาวรนะครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งหรือกดแชร์นะครับ เพื่อให้คลิปได้ เป็นที่แพร่หลายหลายคนได้รับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ และเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ก็วันนี้เรามาฟังกันนะครับ พอดีมี ผู้ติดตามนะครับ ได้โทรปรึกษานะครับว่า เกิดเหตุการณ์นะครับ บ้านที่ดินติดกันข้างเคียง นะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้น ประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับ ติดกับกำแพงบ้านเขาเลย แล้วก็กิ่งไม้รากไม้ลุกล้ำเข้ามานะครับ ยิ่งต้นหน้าบ้านยิ่ง แย่เข้าไปใหญ่นะครับ ว่าเป็นต้นไม้สูง แล้วก็กิ่งไม้เนี่ยพาดสีลมมาหรือสีกระถางสายไฟของบ้านน้องเขา นะครับ ดูแลเกรงว่าจะเป็นอันตราย นะครับ แล้วก็ รากไม้นี่ ชัยชอนชัยเข้ามาในที่เขากำแพงเหมือนแตก กำแพงกำแพงบ้านแตกผมทำไงได้บ้างพี่เอาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะว่าน้องเขาใจร้อน นะครับ แล้วก็เกือบจะ ไปตัด ต้นไม้เลยนะครับพึ่งผมให้คำแนะนำเขาไปว่าเอาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ถ้าเราไปตัดเลยนะครับ มันอาจจะมีความผิดหรือมีความผิดอาญานะครับ ข้อหาทำให้เสียทรัพย์ได้นะครับ เพราะว่า กฎหมายเขานะครับเขามีอยู่นะครับว่า เราควร กระทำอย่างไรเยี่ยงไรให้มันถูกกฎหมายนะครับ เพื่อไม่ต้องมีปัญหาข้างบ้านต่อกันนะครับ เสียเวลานะครับ ขึ้นศาลผมบอกเลยเสียเวลานะครับ ผมก็เลยคำแนะนำไปว่านะครับ ก็ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตราครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เจ้าของที่ดินนะครับ อาจตัดรากไม้นะครับ ซึ่งลุกเข้ามาจากที่ดินติดต่อและเอาไว้เสียนะครับ ก็คือสามารถ ถ้าเป็นรากไม้นี่นะครับ สามารถตัด ตัดได้เลย ไม่ต้องแจ้งนะครับ เพราะมันจะทำให้ กำแพงหรือที่เรา พังได้ นะครับ อันนี้ตัดได้เลยนะครับ ต่อเลยนะครับ ถ้านะครับมีกิ่งไม้นะครับ ยื่นล้ำเข้ามานะครับ เมื่อเจ้าของที่ดินนะครับ ได้บอกกล่าวผู้ครอบครองที่ดินติดต่อให้ตัด ต้นไม้นะครับ ภายในเวลาอันสมควรแล้ว แต่ผู้นั้นนะครับไม่ตัด ท่านว่านะครับ เจ้าของที่ดินนะครับ ที่ไม้ลุกล้ำเข้ามา ตัดเอาเสียได้นะครับ เราก็ตัดเลย เราให้เวลาเขา ระยะเวลาพอสมควรแล้วเฮ้ยพี่ กิ่งไม้ลุกล้ำเนี่ย เข้ามาเนี่ย ตัดให้ผมหน่อยนะครับ แจ้งเขาให้ทราบนะครับ เวลาพอสมควรบอก ห้าวันเจ็ดวันสิบวันแล้วแต่นะครับ ก็ให้เขาตัดให้ ถ้าเขาไม่ตัดนะครับ เราก็สามารถ ตัดได้เลยนะครับ ตัดปัญหาเรื่องกฎหมายอาญาได้เลยว่า เราไม่ไปทำให้เขาเสียทรัพย์นะครับ แจ้งกันคุยกันนะครับ ก็คือตรงตามกฎหมายครับ อันนี้หนึ่งข้อที่ถามมาคือ รากต้นไม้ชอนไชเข้ามาเราตัดได้เลยนะครับ มันทำความเสียหายให้เรารากนะครับ ตัดได้เลยสองกิ่งไม้เราแจ้ง แจ้งให้เขาพอในเวลาพอสมควรแล้วก็ตัด นะครับดำเนินการได้เลยนะครับ ข้างบ้านข้างเคียงกันครับ คุยกันนะครับ เชื่อผม อยู่ด้วยกันคุยกันนะครับ มีความสุขนะครับ อย่ามีปัญหากันเลยนะครับ แล้วก็อ่ะอีกอันหนึ่ง ก็คือต้นไม้ที่แจ้งมานะครับ ว่าปลูกอยู่หน้าบ้านต้นไม้เจ้าของบ้านเดียวกันนี้ ต้นไม้สูงนะครับ กิ่งไม้พาดสายไฟนะครับ สี แล้วก็บางกิ่ง แทงกระแทก กับหลังคาบ้านเรานะครับ เราทำอะไรได้มั่งตัดได้เลย นะครับ อันนี้ตัดได้เลย นะครับ เพราะมันจะทำให้เกิดความเสียหาย เราปกป้องอันตรายที่เกิดขึ้น กับทรัพย์สินของเรานะครับ เราสามารถตัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องแจ้งตัดได้เลย จะปล่อยให้สีจนเกิดไฟไหม้หรือทำให้มันแทงหลังคาเราแตก อย่านะครับ ตัดได้เลยครับ ตัดได้เลยกฎหมายตอนเราตัดได้เราตัดได้เลยครับ ป้องกันเลยครับ เราป้องกันพยันตรายที่จะเกิดขึ้นกับทรัพย์สินเรานะครับ เราสามารถตัดได้เลยนะครับ ตัดได้เลย ตัดได้เลยครับ ไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าครับ เพราะว่าถ้าถ้าแจ้งแล้วเขาไม่ตัดแล้วระหว่างนั้นมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ มันจะ แก้ไข กันไม่ทันนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ กฎหมายเขามีช่องให้ปฏิบัติตามนะครับ เราก็ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ เพื่อ ต้องไม่มาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ก็ กิ่งไม้ล้ำรากไม้ล้ำนะครับ เข้ามาในพื้นที่เรานะครับ ถ้ามันจะเกิดพยานอันตรายนะครับ เราสามารถตัดป้องกันได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่ถึงขนาดที่ แค่กิ่งล้ำเข้ามานะครับ เราแจ้งให้เขาตัดระยะเวลาพอสมควรนะครับ จะได้ไม่ต้อง มีปัญหากันด้านกฎหมาย ฟ้องร้องกันเสียเวลาจริงๆนะครับ เรื่องบางเรื่องครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว ผมเคยเป็นทนายให้ทั้งโจทก์และจำเลยนะครับ มันเสียเวลาขึ้นศาลเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วมันจะมองหน้ากันไม่ติดข้างบ้านกันรักกันไว้ดีกว่านะครับน้องที่ถามผมมาก็ตามนี้นะครับ ก็คือแจ้งข้างบ้านก่อน นะครับ เผื่อมันมีผลไม้ผลไม้ติดมาด้วยครับ แจ้งเขาก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ <coughs> ขอโทษครับ คลิปนี้ก็ ก็ขอให้กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับพวกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป อ่าขึ้นศาลออนไลน์นะครับ พอดีมีคดีเอ่อ ทางศาลนี้มีหนึ่งเรื่องนะครับก็ยื่นฟ้องไว้ตั้งแต่ มกราเอ้ยธันวาปีที่แล้ว นะครับธันวาปีที่แล้วนะครับยื่นไว้หนึ่งเรื่องนะครับเดี๋ยวก็มีอาทิตย์หน้าวันที่ห้าก็มี ศรีสะเกษนะใช่นะครับก็อาทิตย์ต่อไปก็มีศาลเรื่อยๆครับก็ จะทำคลิปให้เยอะมากที่สุดนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอลากันไปก่อนแล้วคลิปนี้ก็สวัสดีครับ